สวัสดีครับพี่เอิร์ธสำหรับปี 2566 นี้ ขอให้ปีกับอีก 365 วันเป็นปีของพี่ ที่หมายความว่าขอให้ทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จทุกอย่างทำอะไรไว้ขอให้ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจ ขอให้ทุกคนรักพี่เพิ่มขึ้น และขอให้ตัวพี่เองนั้นประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง รักใครขอให้เขาบอกว่า รักตอบแทนกลับมาให้อย่างที่พี่ต้องการ ขอให้โลกนี้จะดีกับพี่อย่างที่พี่ต้องการครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่เอิร์ธนะครับ ผมชื่อบาสนะครับ ใน Line Open Chat ใช้ชื่อว่า Big Ass นะครับ ก็ก่อนที่จะอวยพรวันปีใหม่นะครับ ก็อยากบอกความในใจนิดนึงว่าผมชื่นชอบพี่มากๆนะครับ พี่คือ my best artist ของผมเลยนะครับ ตั้งแต่ผมตามพี่มาก็ไม่เคยมีใครเอาพี่ลงจากแท่นข้างบนสุดได้เลยนะครับ ก็คือผมชอบพี่จริงๆนะครับ แล้วก็ติดตามเพลงพี่มาตลอดนะครับ รอฟังทุกผลงานนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่เอิร์ธตลอดไปนะครับ ในปีหน้าหรือว่าปีถัดไปก็ตามนะครับ ผมจะยังคงฟังเพลงพี่อยู่เสมอแน่นอนนะครับ แล้วก็ในปีหน้านะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่เอิร์ธมีความสุขมากๆนะครับ มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีแฟนคลับชื่นชอบแล้วก็ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังไงหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆบ่อยๆนะครับ ผมอยากเจอพี่ทุกคอนเสิร์ตเลยถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้งานเยอะแล้วก็ขอให้พี่ได้มีเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองด้วยนะครับ เป็นห่วงสุขภาพด้วยเช่นกัน ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ ผมเองก็อาจจะไม่ได้มีของขวัญอะไรมาก ก็อยากจะบอกว่าขอเป็นแฟนคลับ ขอให้ฐานะแฟนคลับตัวนี้ครับเป็นของขวัญของพี่เอิร์ธละกันนะครับ ยังไงรักพี่มากๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะร้องเพลง After Sunset ให้พี่ฟัง อยากบอกพี่ว่าผมชอบเพลงนี้มากจริงๆนะครับ ก็หวังว่าพี่จะชอบนะครับผม Oh please for this lonesome night I can handle this moonlight alone. Oh please read the words in my eyes, say it has always been you all this time.
Happy New Year ครับ
สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ Happy New Year นะ ปี 2023 นี้ก็ขอให้พี่เอิร์ธเป็นพี่หมีเอิร์ธที่แข็งแรงที่สุดในโลกเลย แล้วก็ขอให้พี่เอิร์ธมีความสุขมากๆ มีรอยยิ้มที่สดใสในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้พี่เอิร์ธมีผลงานเพลงดีๆ ให้เราติดตามไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ที่ได้มอบความสุขให้กับพวกเรา แล้วก็วันนี้เราก็จะมามอบความสุขให้กับพี่เอิร์ธเช่นกันค่ะ ก็คือขอส่งกำลังใจให้พี่เอิร์ธเยอะๆเลยนะ อยากบอกพี่เอิร์ธว่าหนูก็ยังเป็นกำลังใจพี่เอิร์ธอยู่ตรงนี้เสมอ หันมาก็เจอนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูเช่นกัน แล้วก็ ขอให้เราได้เจอกันไปอีกนานๆเลยนะคะ รอติดตามคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่เอิร์ธอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักนะ
กับชีวิตนี้ที่เรานับหนึ่ง ตลอดไปจนถึง กาลนาน ได้พบได้มารักกันใกล้ชิดกันก็คล้ายเหมือนฝัน ในทุกๆวันฝากเธอเอาไว้ ทั้งหัวใจ อยากขอให้จากนี้ไป ช่วยรักและดูแลมันได้ไหม ก็หัวใจของฉันนั้นจะอยู่ เพื่อเป็น ของเธอ ดีใจที่ได้รู้จักพี่เอิร์ธแล้วก็ทุกๆคนนะคะ
All I can say is ooh, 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 oh, oh, on this starry night. All I can say is ooh, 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 oh, I'm longing for your eyes. Oh, how can I love this beautiful night?
Oh, how can I be just happy for a while? I hate the moon.
Merry Christmas ย้อนหลังแล้วก็ Happy New Year นะคะเอิร์ธก็ขอให้
ขอให
เอิร์ธทำผลงานดีๆออกมาอย่างนี้ให้ดูต่อไปนะ
้
ติดตามมาตั้งแต่ YouTube ตอนนั้นนั่นคือแบบยังมหาลัยอยู่เลย จนตอนนี้ลูกลูกโตแล้วก็น่าจะเกินก็น่าจะเกือบเกือบ10 ปีแล้ว ก็ ขอให้เอิร์ธมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย
It's okay. I'm not the It's okay. เจ้าสาววันปีใหม่นะ พี่เอิร์ธ ขอให้เป็นเด็กดีต่อพ่อแม่ มั่ว มั่ว มั่ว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  มั่ว
ส่งกำลังใจให้จากอ่าวไทยนะครับ จะคอยติดตามเสมอ
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป จะมีสักครั้งบ้างไหมที่เธอรู้สึกว่าเสียใจ ไม่ว่าใครจะหายไปแต่ขอให้คุณเอิร์ธอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
Happy New Year นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะ แล้วก็อยากทำอะไรก็ให้ทำแล้วก็ใจดีกับตัวเองมากๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
It's okay when your dreams don't come true, when your models are lie and you're drifting through life. It's okay when you're lying at night, patting yourself on the back. At least I gave it a try. Don't know how to lift you up, but it might be better next time.